สวัสดีครับเด็กๆชั้นม ห้า ทุกๆคนยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอุ้มอ้าวนะวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วครูอุ้มเนี่ยนำความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆทุกคนด้วยวันนี้ครูอุ้มจะพูดถึงเรื่องนี้ลูกเป็นวรรณคดีเรื่องสำคัญที่เราเรียนกันไปกี่ครั้งแล้ว สองครั้งแล้วครั้งนี้ครั้งที่สามและเป็นครั้งสุดท้ายครูอุ้มจะพูดเรื่องในประเด็นของสรุปความรู้และประเมินค่าวรรณคดีของวรรณคดีเรื่องคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์เออนะชื่อเพราะเนาะเอาอีกรอบสิคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์เรื่องนี้เนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรมีความสำคัญอย่างไรมีคุณค่าอย่างไรวันนี้เราจะมาสรุปแบบองค์รวมกันเลยเอออยากเรียนหรือยังถ้าอยากเรียนแล้วเด็กม ห้า ประเมิน <laughs> โอเคเริ่มเรียนได้เอาเรามาทบทวนประวัติความเป็นมาและความสำคัญนิดหนึ่งวรรณคดีเรื่องนี้กำเนิดเกิดตั้งขึ้นมาจากเหตุการณ์ใดลูกมาจากเหตุการณ์นี้นะรัชกาลที่ห้าโปรดเกล้าให้ก่อตั้งโรงเรียนราชแพทยาลัยขึ้นมาแล้วก็ต้องการให้มีตำราแพทย์เพื่อใช้ในโรงเรียนนั้นจึงรวบรวมตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์ขึ้นแต่ในครั้งนั้นเนี่ยทุนทรัพย์น้อยรวบรวมไม่เสร็จก็ต้องยุติไว้อ่ายุติเหตุการณ์ครั้งนี้ไว้รวบรวมไม่เสร็จยุติไว้ก่อนเนาะเหตุการณ์ที่สองตามมาลูก นักศึกษาที่จบจากโรงเรียนราชแพทยาลัยเนี่ยนะเขาก็มาก่อตั้งโรงเรียนขึ้นอีกโรงเรียนหนึ่งชื่อว่าโรงเรียนเวชสโมสรก็เลยเห็นว่าโอกาสอันดีเนาะเลยจัดพิมพ์แพทยศาสตร์สงเคราะห์เอาตำราแพทย์เนี่ยที่รวบรวมไม่เสร็จเนี่ยมารวบรวมอีกครั้งหนึ่งเออมารวบรวมซะใหม่ในที่สุดก็รวบรวมไม่เสร็จเพราะว่าทุนทรัพย์น้อยขาดทุนทรัพย์ขาดเงินอ่าขาดเงินสนับสนุนนั่นเองก็ต้องยุติไว้ก่อน พอมาถึงยุคต่อมาเนาะสมัยต่อมาพระยาพิษณุประสาทเวชท่านมีพระนามเดิมว่าคงถาวรเวชเนี่ยท่านจัดพิมพ์สมบูรณ์สามารถรวบรวมคัมภีร์เล่มนี้เนี่ยได้สมบูรณ์ในวันที่หนึ่งมีนาคมสองสี่ห้าศูนย์ครูอุ้มบอกไปแล้วว่าถ้าโจทย์ถามว่าใครสามารถรวบรวมคัมภีร์เล่มนี้ได้สมบูรณ์ก็ต้องตอบว่าพระยาพิษณุประสาทเวชคงถาวรเวชนั่นเองโอเคมั้ยโอ <laughs> โอเคมั้ยนะโอเคไหมเออเนาะอันนี้คือประวัติความเป็นมาและความสำคัญของวรรณคดีเรื่องนี้เรื่องที่เราเรียนผ่านกันไปแล้วสองครั้งเนี่ยแหละเนาะอ้าวผ่านต่อไปเรามาดูสังเขปเรื่องนิดนึงก็คือสังเขปเนื้อหาว่าเนื้อหารวมๆของวรรณคดีเรื่องนี้เนี่ยกล่าวถึงเรื่องอะไรเป็นสำคัญประเด็นที่หนึ่ง มีเนื้อหาเกี่ยวกับอาการของโรคและการรักษาโรคแบบ กว้างๆเออแบบกว้างๆประเด็นที่สองคุณสมบัติของแพทย์ผู้รักษาโรคว่าแพทย์ที่ดี ต้องมีคุณสมบัติอย่างไรและแพทย์ที่ไม่ดีเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติอย่างไรเออเขาจะบอกลักษณะของแพทย์ที่ดีกับแพทย์ที่ไม่ดีอันนี้คือสังเขปของเนื้อหาอ้าวผ่านไปไม่ยากเรียนแล้วเนาะต่อไปเราประเมินค่าวรรณคดีกันการประเมินคุณค่าวรรณคดีเนี่ยประเมินสามประเด็นหนึ่ง ด้านวรรณศิลป์ก็คือการแต่งสองด้านเนื้อหาก็คือข้อคิดและสามด้านความเชื่อคือปรากฏความเชื่ออย่างไรบ้างอ้าวสามประเด็นเริ่มต้นที่ประเด็นแรกวรรณศิลป์นักเรียนต้องช่วยครูอุ้มดูนะว่าบทที่ครูอุ้มยกมาเนี่ยมันมีวรรณศิลป์ดีเด่นอย่างไรเอาอ่านพร้อมกันลูกอันหนึ่งท่านได้กล่าวถามอย่ากล่าวความบังอาจอำ เพอใจว่าตนจำเพศไข้นี้อันเคยยาใช่โรคสิ่งเดียวใดจะพลันหายในโรคาต่างเนื้อก็ต่างยาจะชอบโรคอันแปรปรวนบางทีก็ยาชอบแต่เคราะห์ครอบจึงหันหวนหายคลายแล้วทบทวนจะโทษยาก็ผิดทีเออแปลว่าอะไรเอาแปลก่อนแปลบทแรกก่อนเอาแปลบทแรกก่อนนะเขาบอกว่าอันหนึ่งท่านได้กล่าวถามอย่ากล่าวความบังอาจอ่านถ้าคนไข้เนี่ยถามอะไรมา อย่าไปปกปิดตอบไปให้หมดตอบไปแบบเคลียร์เคลียร์ตอบไปให้หมดอย่าไปปกปิดเพอใจว่าตนจำเพศนี้อันเคยยาอย่าขนองตนว่าโอ๊ยโรคแค่นี้เบเบฉันรักษาหายมาแล้วอย่างนี้ไม่ได้นะอย่าพูดแบบตามอำเภอใจอย่าพูดเล่นๆอย่าประมาทในโลกอันนี้คือบทแรกอ่าบทแรกเนาะบทที่สองใช่โรคสิ่งเดียวใดจะพันหายในโลคาต่างเนื้อก็ต่างยาจะชอบโรคอันแปรปรวนประเด็นสำคัญอยู่ที่ต่างเนื้อก็ต่างยาต่างเนื้อก็ต่างยาคือคนต่างกัน ยาที่ใช้ย่อมต่างกันแม้ว่าจะเป็นโรคเดียวกันเนี่ยนะลูกนะแต่ยาที่ใช้เนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันได้สังเกตง่ายๆปริมาณยาคนที่เป็นโรคหนึ่งแต่เป็นเด็กก็ต้องใช้ปริมาณยาที่มันน้อยลงส่วนคนที่เป็นอีกโรคหนึ่งอ่ะโรคเดียวกันนั่นแหละแต่เป็นผู้ใหญ่ก็ต้องใช้ปริมาณยาที่มากขึ้นถึงจะเห็นผลถูกไหมเขาก็เลยบอกว่าต่างเนื้อก็ต่างยาตรงกับสำนวนไทยว่าอะไรลางเนื้อชอบลางยาก็คือบางคนก็ถูกกับอีกยาหนึ่งบางคนก็ถูกกับอีกยาหนึ่งโอเคผ่านไปบทที่สองต่อไปบทที่สามลูกบางทีก็ยาชอบแต่เคราะห์ครอบจึงหันหวนหายคลายแล้วทบทวนจะโทษยาก็ผิดทีบางทีเนี่ยก็มาถูกทางและใช้ยาได้ถูกแหละแต่ว่าโรคเนี่ยมันเป็นหนักมันมีเคราะห์เออมันมีเคราะห์ก็คือมันสามารถเป็นอีกได้ถูกไหมเป็นแล้วก็เป็นอีกได้หายคลายแล้วทบทวนเป็นแล้วก็เป็นอีกได้จะโทษยาก็ผิดทีจะไม่สามารถโทษยาได้เออจะโทษยาไม่ได้อันนี้ก็คือแปลบทที่สามคราวนี้คุณค่าด้านวรรณศิลป์ที่ครูอุ้มอยากให้เด็กๆดูคืออันนี้ลูกครูอุ้มกล่าวไปแล้ว ต่างเนื้อก็ต่างยามันตรงกับสำนวนว่าลางเนื้อ ชอบ ลางยาอ่าลางเนื้อชอบลางยาตอนนี้ใครมีปากกาสมุดนะลูกนะจดแล้วการดอกจันลงไปสามดอกสำคัญมากอ่าสามดอกนะลางเนื้อชอบลางยาลางแปลว่าบางลูกลางแปลว่าบางลางเนื้อแปลว่าบางคนชอบลางยาก็คือชอบยาบางชนิดบางคนก็ถูกกับยาบางชนิดบางคนก็ไม่ถูกกับยาบางชนิดโอเคไหมอันนี้คือคุณค่าด้านวรรณศิลป์คือแฝงสำนวนไทยลงไปด้วยโอเคผ่านไปบทนี้เนาะคุณค่าด้านวรรณศิลป์ต่อไปคุณค่าด้านเนื้อหาเด็กๆต้องช่วยครูอุ้มวิเคราะห์ว่าบทที่ครูอุ้มจะกล่าวต่อไปนี้เนี่ยมีข้อคิดอย่างไรอ้าวอ่านลูกเห็นลาภจะใคร่ได้นิยมใจไม่เกรงกรรมรู้น้อยบังอาจทำโรคระยำเพราะแรงยาโรคนั้นคือโทโสจะพิโยเร่งวัฒนาเพศเร่งแพทย์เร่งกระหน่ำยาก็ยิ่งยับระยำเยินหมายความว่าไงลูกหมายความว่าหมอบางคนแพทย์บางคนเนี่ยเห็นแก่ลาภเห็นแก่เงินที่เขาเอามาให้ก็ทำไมไม่เกรงกลัวต่อกรรมเออเห็นแต่เงินที่เขามาให้ก็รักษาไปอย่างนั้นแหละเห็นแต่เงินถูกไหมรู้น้อยบางอาจทำโรคระยำเพราะแรงยาใช้ยาเกินขนาดใช้ยาผิดขนาดใช้ยาเยอะทำให้ ทำให้แพ้ทำให้โรคของผู้นั้นเนี่ยอาจจะเป็นหนักขึ้นมาก็ได้ถูกไหมโรคนั้นคือโทโสจะพิโยเร่งวัฒนาแพทย์เร่งกระหน่ำยาก็ยิ่งยับระยำเยิมโรคก็เหมือนความโกรธยิ่งมันมีมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งพังมากขึ้นเท่านั้นถ้าแพทย์เนี่ยไปเร่งใช้ยาปุ๊บก็ยิ่งยับระยำเยินทำให้อาการของโรคเนี่ยมันเป็นหนักมากขึ้นไปอีกคราวนี้หนูได้ข้อคิดอะไรลูกหนูได้ข้อคิดจากอะไรจากบทนี้ก็คือคนที่เป็นแพทย์เนี่ยอย่าเห็นแก่ลาภยศสรรเสริญถูกไหมแล้วก็รู้น้อยอย่าอวดรู้เออโอเคไหมโอเคเนาะโอเคข้อคิดสองข้อผ่านไปต่อไปลูกมาดูอีกบทหนึ่งสิบ้างรู้แต่ยาผายบรรจุถ่ายจนถึงดีเห็นโทษเข้าเป็นตรีจึงออกตัวด้วยตกใจบ้างรู้แต่ยากว่าเที่ยวอวดอาจไม่เกรงภัยโลกน้อยให้หนักไปดังก่อกรรมให้ติดกายเขาก็ยังพูดถึงเรื่องกรรมอยู่นะเขาก็ยังพูดถึงเรื่องกรรมเขาบอกบางคนรู้แต่ยาผายยาผายคือยาขับลมลูกยากวาดก็คือยาที่เอาไว้ใช้กวาดคอเออเหมือนยากวาดคอทารกอย่างเงี้ยนะบางคนเนี่ยรู้แค่ยาชนิดเดียวรู้แค่ยาผายรู้แค่ยากวาดโอ้โหอวดรู้อวดว่าฉันน่ะเก่งอย่างนู้นเก่งอย่างนี้แต่รู้แค่อย่างเดียว บทสำคัญนะลูก ข้อคิดสำคัญของบทนี้ก็คืออย่าอวดรู้เออเป็นแพทย์เนี่ยอย่าอวดรู้อย่าแสดงตนว่าเก่งแล้วก็รักษาไปผิดๆมันจะเป็นการก่อกรรมให้ติดกายมันจะเป็นการสร้างกรรมให้กับตัวเองเออโอเคไหมโอเคเนาะผ่านไปโอ้วันนี้ได้ตัวบทเยอะนะเนี่ยและสุดท้ายสุดท้ายนะคุณค่าด้านความเชื่อหนูดูสิว่าบทประพันธ์ในวรรณคดีเรื่องนี้เนี่ยปรากฏความเชื่ออย่างไรบ้างอวดยาคันให้ยาเห็นโลคาไม่ถอยหนีกลับกล่าวว่าแรงผีที่แท้ทำไม่รู้ทำเออพอให้ยาไปปุ๊บโรคไม่หายว่ะ <laughs> ทำยังไงดีให้ยาเยอะโรคก็ไม่หายเมื่อรักษาไม่หายแล้วก็เลยบอกว่าอุ้ยสงสัยผีครอบงำสงสัยคนนี้ผีกินแล้วไม่ได้เป็นแพทย์นะต้องไม่เกี่ยวกับผีต้องไม่เกี่ยวกับผีต้องต้องเน้นวิทยาศาสตร์ให้มากๆเนาะทุกอย่างต้องมีสาเหตุต้องไม่เกี่ยวกับผีต้องไม่เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับเอออันนี้ก็เป็นคุณค่าความเชื่ออย่างหนึ่งเนาะว่าคนไทยเนี่ยโอ้ยพอบางคนนะคนไทยบางคนพอรักษาโรคไม่หายหมอบางคนรักษาโรคไม่หายก็โทษผีโทษสางเลยอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ถูกต้องนะตำราเขากล่าวไว้ต่อไปผู้ใดจะเรียนรู้พิเคราะห์ดูผู้อาจารย์เที่ยงแท้ว่าพิสดารทั้งพุทธใสจึงควรเรียนหนูสังเกตคำว่าพุทธใสพุทธแปลว่าศาสนาพุทธใสแปลว่าไสยศาสตร์เขาบอกเวลาเราจะเรียนอะไรจากใครก็แล้วแต่นะลูกเราต้องดูที่ครูเราก่อนว่าครูเราเนี่ยเก่งไหมถ้าครูเราเก่งเนี่ยเขาก็คงสามารถสอนให้เราเก่งได้ด้วยแต่ที่สำคัญที่สุดคือเราก็ต้องขยันและเก่งด้วยนะลูกมันมันแสดงความเชื่อด้านคำว่าพุทธใสพุทธหมายถึงศาสนาพุทธก็คือคัมภีร์ทางศาสนาใสหมายถึงอะไรใสหมายถึงพวกไสยศาสตร์ต่างๆเออโอเคก็แฝงความเชื่ออย่างหนึ่งด้านคัมภีร์ทางศาสนาและคัมภีร์ไสยศาสตร์นั่นเองโอเค จบแล้วนะคุณค่าทั้งหมดสามด้านคุณค่าด้านวรรณศิลป์คุณค่าด้านเนื้อหาแล้วก็คุณค่าด้านความเชื่อครูอุ้มก็หวังว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยจะได้ความรู้แบบองค์รวมกลับไปอย่างเต็มที่ตอนนี้ได้เวลาที่เราทุกๆคนจะต้องไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันแล้วพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วลุยเลย เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆทุกคนสำหรับบทเรียนวิชาภาษาไทยของครูอุ้มถูกใจไหมเอ่ยถ้าหากถูกใจเนี่ยสามารถกดไลค์และกด subscribe ให้ครูอุ้มได้นะครับตรงนี้เลย